สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับวิดีอีกแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเดตเกมรอบนี้เนาะก็เรียกได้ว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แบบว่าเพิ่มเข้ามาแต่ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นเนาะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ตรงนี้ จะเป็นในส่วนของ เรียกว่า mark จุดนะคะ หรือทำสัญลักษณ์บน minimap ไม่ใช่ minimap สิสัญลักษณ์บนแบบว่า mark ของ mark ศัตรูต่างๆนะคะ อันเก่าเขาจะเรียกว่าคลาสสิกนะคะ อันใหม่ก็คือโมเดิร์นนั่นเอง ก็ตรงนี้นะคะเข้าไปที่ตั้งค่าได้เลย เมื่อเข้ามาหน้าตั้งค่านะคะ เลือกที่คำว่าควบคุมขั้นสูงค่ะ เลื่อนลงไป นี่นะคะ จะเขียนคำว่ารูปแบบสัญลักษณ์นะคะ ก็จะมีในส่วนของคลาสสิกแล้วก็โมเดิร์นนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่เลย ก็จะมีแบบว่า mark ประมาณนี้นะคะ แบบตัวอันเก่าเนี่ย mark เวลา mark ก็จะเรียกว่าค่อนข้างจะบังตัวศัตรูบังสิ่งที่ต้องการจะ mark จริงๆใช่ไหมส่วนอันใหม่นะคะ ตัว mark เนี่ย จะอยู่ด้านบนนะคะ ด้านบนของสิ่งที่ mark นะคะ แล้วก็จะมีเส้นลากลงมานั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็จะทำให้แบบว่าเห็นศัตรูได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ โดยที่ mark เนี่ยไม่บังนั่นเอง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกดไปในส่วนของ สนามฝึกซ้อมนะคะ เดี๋ยวจะทำการ mark ให้ดูเนาะ ก็อันนี้นะคะที่เข้ามาในส่วนของสนามฝึกซ้อมแทนนะคะ เพราะว่าแค่แบบว่าจะมา mark ให้ดูเนาะนี่เดี๋ยวลองดู mark นะคะทุกคน
Marked a location.
เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ สมมติว่า mark บนตึกปึ๊บปึ๊บ
Watch out!
ก็คือถ้าสมมติว่าเรา mark ตรงหน้าต่างเนี่ย ตัว mark เขาจะไม่บังคนนะคะ แต่ว่า mark เขาก็จะแบบจิ้มลงมาให้รู้ ว่าอยู่ตรงนี้นะ
Watch out!
นี่
Marked a location.
ประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนในคนของการ mark ของเนาะ
I got supplies.
ถ้า mark ของนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ mark ศัตรูจะเป็นสีแดงค่ะ
I got supplies.
เป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่ยากเห็นไหม ใช้งานง่ายกว่าเดิมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตรงนี้ mark อันใหม่นะคะ ใช้งานง่ายกว่าเดิมนะคะ ก็เป็นจุดเด่นนะคะ ที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นมากๆนะคะ ในส่วนตรงนี้เนาะ แล้วก็อีเวนท์ที่เข้ามาเพิ่มนะคะ เรื่องโหมดนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า Football Mania นั่นเอง เจ้า Football Mania นะคะ ตรงนี้มีเข้ามาเพิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีจอเล็กๆให้ดูเนาะ ก็จะมีไอเทมนะคะ เรียกว่าเป็นไอเทมเสริมนะคะ ให้เล่นนั่นเองนะคะ ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ฟุตบอลนะคะ เขาจะเรียกฟุตบอลมหัศจรรย์เนาะ เป็นหน้าของกระเป๋าซอฟต์บอลนะคะ เป็นหน้าของรองเท้าทองคำเมสซี่นั่นเองนะคะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวดูคลิปนะคะไปด้วยเนาะ แล้วก็จะมีทางหน้าของ Football Carnival นั่นเองนะคะ เมื่อโดดเข้าไปในระยะนะคะ เรียกว่าระยะของอีเวนต์เนี่ย อีเวนต์ตรงนั้นนะคะ จะได้บัตรเกิดมา1ใบนั่นเองเนาะ แล้วก็ ในส่วนของกระเป๋า soft ball นะคะ มี drop นะคะ สุ่ม drop ตาม map เนี่ยทั่วๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเดินหานะคะ สามารถเข้าไปตรงนี้ได้เลย มันจะเป็นเหมือนแบบว่าที่ขึ้นนะคะ เป็นรางเนาะ ตรงจุดขึ้นที่เป็นรางตรงนี้นะคะ แค่กระโดดขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ก็จะได้กระเป๋า soft ball มานั่นเอง แล้วก็จุดต่อมานะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรองเท้าทองคำเมสซี่นะคะ รองเท้าทองคำเมสซี่นะคะ ตรงนี้ก็มีการสุ่ม drop ใน map เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจะให้หาง่ายๆก็ต้องไปในส่วนของอีเวนต์นะคะ Football Carnival เนาะ ก็รองเท้านี่ต้องบอกเลยว่าต้องฝึกใช้งานนิดนึงไม่งั้นจะเป็นแบบในคลิปนะคะ ยังใช้ไม่คล่องไงทุกคน ก็จะแบบ วิ่งวิ่งไปแล้วก็โดนยิงแบบงงๆ <laughs> กะจะโชว์สักหน่อยนะ แล้วก็ไอเทมอีกอย่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของลูกบอลมหัศจรรย์ ทุกคนดูคลิปนะคะ นี่เลยเห็นไหม เจ้าลูกบอลตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเตะไปเนี่ย พอเขาหยุดปุ๊บ เขาก็จะแบบสร้าง damage ไม่เชิงสร้าง damage นะทุกคน แต่ก็คือจะเป็นการแบบว่าดูดเข้าหาลูกบอลนะคะ จะเป็นแบบว่าเหมือนลมเป็น จุดหลุมดำที่แบบดูดเข้าไปนั่นเองตรงนี้นะคะ ถ้าศัตรูอยู่ใกล้ก็ดึงศัตรูออกมาจากจุดแอบหรืออะไรประมาณนั้นได้เลยนะคะ ตรงนี้ในส่วนของอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่เนาะก็จะประมาณนี้กันเลย แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีเกมนี้ในเครื่องนะคะ ก็สามารถกดดาวน์โหลดเกมนะคะที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ก่อนจากกันไปนะตรงนี้ โอ้โห นี่พาดูอันนี้สักหน่อยนี่เลย เรียกว่าโบนัสนะคะ โบนัสการเติมเงินนั่นเองนะคะ ตรงนี้ในรอบนี้เนี่ย เพียงเติม 60 UC นะคะ ก็จะได้หน้ากากผ้ามานั่นเองค่ะ ตรงนี้ อันนี้เลย แล้วก็ 120 UC นะคะ ก็จะได้ชุดมานะคะ ไหนกดรับกันตรงนี้ นี่นะคะ ชุดโคตรเท่เลยนะคะ ตรงนี้เพียงเติม UC ครบ 120 UC นะคะ ก็จะได้ชุดมานะคะ เป็นชุดเงาแห่งความตายนั่นเอง แม่ชื่อชุดโหดนะคะ แต่อยู่ในโหมดมุงมิงนะคะ ทุกคน ต้องคิดเหมือนกันแน่เลย ชื่อชุดดูโหดมาก แต่อยู่ในโหมดมุงมิง ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้นั่นเอง ไว้เจอกันนะคะในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย